นี่ครับ มันว่าเขาใส่มันเต้น
มันจะหลุดมันหลุดออก
มันเต้นครับเมื่อเช้าเมื่อคืนเขาเฮ็ดรังสีมันจะบ่ มันจะบ่ไปเอ้า จามครับ
ทั้งฝุ่นบัดที่ดีเหมือนกัน
ปลาแล่นลงเต็มอยู่ครับพี่น้อง ปลาเพิ่นกำลังจะขึ้นน้ำจะแห้งครับ เดี๋ยวดิอุ้ย บ่คอหลุด นี่บ่ บ่ได้หลายๆปานใดแต่ก็มีอยู่ อ่ะ คู่น้อยโพดนี่ครับเดี๋ยวปลาคอแล้วสองตัว ปลากำลังเริ่มเข้า
กำลังสิ
อืมปลาคอน้อยก็มี เอาใส่ไว้ใกล้ๆบ่นี่
ไปไปไปเลยพอจะแจ้งไว้เอง
เออ เอาใส่ไว้เด้อ
อืม
นี่ครับทุกคน คลิปสั้นๆครับมาเบิ่งปลาครับปลากำลังลงครับพี่น้อง นี่ปลาคอกับปลาเข็งครับ อยู่ข้างบ้านเนี่ยนะครับ นี่ก็จะเป็นบ่อหอยที่เขาเคยให้พี่น้องเบิ่ง แล้วก็เป็นข้าวครับข้าวไก่พ่อเกี่ยวแล้วแต่ว่าน้ำเลิกครับ ต้องเกี่ยวเองครับหน้านี้ นี่ก็เป็นสวนผักครับอัปเดตสวนผัก เริ่มปลูกแล้วอันนี้ฝั่งนี้จะเป็นถั่วฝักยาว อันนี้จะเป็นพวก กวางตุ้งเอา หลุดหลุดหลุดปลาหลุดครับ ไม่ใช่ปลาหลุดนะปลาหลุด นี่กระปูน้ำ อืม ข้าวโพดกับ ถั่วลิสงกำลังเกิดครับนี่ ใกล้ๆเองนะครับ ถั่วลิสงจะเป็นใบแบบกลมๆอ่ะ ใบยาวๆจะเป็นข้าวโพดครับ มันจะเป็นถั่วฝักยาวเนาะ นี่เป็นหัวไชเท้าครับ หัวไชเท้ากำลังปลูก เกิดแล้วกับไผ่ แมงลัก นี่เป็นคะน้าครับ นี่เป็นผักบุ้ง นั่นเป็นพริกอันนี้เป็นกล้วยครับ เอาต้นกล้วยมาย้ายมาปลูกนะครับ มีหน่อครับมีหน่อเยอะ นี่เป็นมันเทศครับ ไปจบคลิปครับเดี๋ยว พบกันคลิปหน้าครับทุกคน